ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมานเณรทั้งหลายัวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์สองพันหอย่ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี แต่แถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร,ร่างกายแต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็ปิ่นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้แกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคุปม,มันไว้ทำไมเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ พราเวลานี้ดิงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ไในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเ <c oughs> วลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหาก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อใน,นมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมันเลอะ,ะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ดความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปกิ <c oughs> จัยเหลดเจ้ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายัางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอนนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอน,นนท์ทำและพระอนนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นผู้ตุปถากเป็นพระอุผาถม,มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนนท์ไปทาเข้าพระพุทธเจ้าต้องเร่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอนนท์บอกให้พระอนนท์ศึกษาเมื่อพระอนนท์เรียนไปแล้วก็ไปทําน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทําน,ทน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประรบ โซงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายป็นผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคนเดียวถ,ถีวันนี้พ่ออาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็น้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังใน,นเรื่องภายในจะสุมสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติไปกรรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกัน <c oughs> เนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงในทรงตัดพระธรรมเทศนานิว่ามัตตาสุขปริจาคาเป็นต้น เนื้อความก็มีว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศสรีซึ่งมีอาจาัก,กติดต่อกับเมืองเมืองของก,ก,กรุงราชยฤห์มหาคนครเวลานั้นเมืองไพศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแรงผลไม่ตกต้องตามดูการแล้วก็เกิดโรค คนก็อดโรคก,ก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสาลีกับเมืองราชคฤนี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทน,นก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายก็เป็นแถวๆอันดับแรกโรคก,ก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามา ร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดีโรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอหิวาตกโรคกคมาเมาาื่ออายุอหิวาตกโรคนี้เขาบรรดาญ่าโยงพุทธบริษัทอหินี่ก็แปลว่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาแปลว่อาอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้น คือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไม่ได้นะคำว่าไอฮิวาแต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษมงพิษมง,งโงูจะนั้นคนได้เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูก,กัดเวลานั่นการแพทยก,ก็ดีแต่้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายอยงเกลื่อนกระด มื่ออีวาเธกระโรคมาตายเกินเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยแยทันทิ้งฝดหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนมุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งพกินแล้วก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมาอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงาถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทําความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่ 8. แปดในหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งมันมันมากด้วยกันนะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกียจจำมานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐบารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดจังเดชตติการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอราชการที่แปลกเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งกว่าดีแสนดีจึงประชุมอามายข่าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบส,วน,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในสินนธรรมท,ทุกอย่างแต่บากเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารที่หาได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปีสองพันห้ารอี่สิบเอดของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสรากายและภัยเกิดจากโรคโรคทจะม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กราบทูลในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพจิจาค่าพระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอายังไงกันแน่โรคจึงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นั่งหกผู้เดลทีก็บอกว่าถ้าเป็นนําอาจารย์ทั้งหกมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าทรงบำบัดขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในวะเชตวันมหาวิหาร ไม่ว่าเห็นจะไปปั้นมันหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาโจนที่จะเข้าพรรษากนหมายความทึกปีที่สองวันรู้เอาไปเสดสัสมาธิปุญญายานเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเกินแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคไข้ไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันเพาเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกมีมานานแล้วโรคมันก็มีแปลว่าสมเด็ดพจพระจินสีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกันมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริง ขณะที่ปรึกษากันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤาษีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรามาเข้ามากรุงราชฤห์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาวบันกันเป็นแถว ท่านเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยไม่เมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจาใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าฤชวีอ,องค์นี้กับลูกชายของบรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคืหดมานครเมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพิมิสารปัถวาย มีก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ที่เมืองไผ่สารีเพราเวลานี้คนตายกันมากครับผมทั้งก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นเหมือนไอ้โรคตายตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมัาหลายสมัยในชีวิตผม,มน,น่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทําอย่างเนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวแถวนี่แหละครับอย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นรือสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวแถว รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกผมผมเองก็ไปรุกสิทธิพระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เย,ยบ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันเจ้าพระเจ้าโชวีก็ลูกชายข็งบุรหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็ดจพระจอมจะาให้พระทรงพระบรมศาสนดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ยก็พูดไปอย่างนั้นไะม่อยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามเรว่อำนาจพุทิยาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสือายของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุขรกหายเริ่มหายไป และก็บริการี่สองท่าระฟันแดงวตัตรมรรตศสนารัตนสูตรเพื่อยานีทภูตาในจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนณาคมอู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันขื้หนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่าก,กันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็จไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจือเลี้ยวไหลไม่นินทาชาบ้านและก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกรถเมืองไพศารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปที่เดียวไม่ได้เพราะความเร็วของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เจ้าว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงเลยคนนุ่งสบงมันยังเร็วเ <c oughs> มื่อพระพุทธจเจ้าทรงทราบด้วยนาพพุทธยานก็ทรงรับวัตถ,า,ถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าพระกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะเสด็จไปเมืองไพยสาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตถ,า,ถาคตจะไปส่งเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าพรรษาที่บาเวรวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันแค่สิบวันกวกว่าจะเข้าพรรษาพระเจ้าพิมิสานีะกราบทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพระเจ้าก่อนค่อยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจา้ากมัมารดาะสงห้าร้อยรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้ายโยช์แล้วก็จัดดอกไม้ห้าสีโรยปลายในทิทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จต่อพุทธดำเนิน เวลานั้นพระพุทธเจ้าสเสด็จจินเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสองห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้ามฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกัญญาประประดับประดาได้สวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระเจ้านะเรือต้องใช้มากห้าร้อยโอนเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิาริสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยออไปเที่ยเดินตามเรือไปมือปนมไปไหว้พระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็ไม่กัรไม่ทราบข่าวว่าพระเจ้าวิปิสารทําอย่างนั้นร,ราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่คอเหมือนกันน้ําแค่คอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถนนจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าปิชมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสง์ฉัดคือร่มและชัดตังบารมีรมแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหมน,นึ่งชั้นทาให้เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดินฝั่งนนท์ขเมืองไผ่สรีมหาเมกใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบ้างบางหัวบางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำํำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปริโกลโวกศากทั้ตงหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ํำคงคาหมดส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็ไละมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิจดาสมเด็จพระบรมในเขตเมืองพายชาลี ข้าเ้าไในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบิพแก้วก็ทรงเรียกพระอนุอนว่านันทะดูก่อนอน,นน์จุม,มานี่เธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยาณีทะโตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆอ,อบรอบรอบเขตของเมืองไัยซาลีทั้งสี่ทิศ ถ้านนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อบายพระองค์สมเด็จพระบาทีแก้วอบายพระพุทธเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทํานมนวิธีทํานมนกองพระนนคือหนึ่งอรัธนาบร,รมีพระเจ้าสามสิบทัศคือบร,รมีปกติที่เราบร,รมีเฉยๆสิบทัศอุป,ปบาร,รมีสิบทัด รมาทบรมีสิทธัสแล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าปรานนกจะการแล้วก็จริยาสามประการคือโลกัตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลกยาตัจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พระยา พุทธตาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้มรุมาคผลและก็ราตนาความดีก็ะองค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่เื่อขันในพบที่สุดคือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าทรงทําทความเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนทั้งหกปี ต่อมาความดีของพระองค์บารมีช่วยชำระมารเป็นหลอดเจอารัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติยานเหนือบันลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์การยังธรรมจักรการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวาคัคีหรศห้าเป็นไปในโลกและก็รัดนาโลกุตตะโลกุตระธรรมก้าวไปกันคือมรสี่ผลสีนิพานหนึ่ง ได้ก่โสดาปริมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนาหัตตมักพระโสนดาทิปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอนาหัตผลแล้วก็มีพ่านอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบรารมีทั้งหมดเจ็ดพระนนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวดญาณีตะปูตาฮนะเรื่อยไป ไปกำแพงทั้งสามด้านือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากระสวนรัตนสูตรญา,านีเถภูตานิสมาขตานิวายาเถระท่านรู้แล้วท่านบอกว่าเมื่อพระนนท์ใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิตเท่านั้นเนป็นตน้นเป็นน้นว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้ำไปด้วยธนมนเนี่ย จะลืมพนระธนโมตบทีนี่นะก็สาดน,น,น้ำขึ้นไปเบือ้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นเบื้องบน,บนตก,กลงมาตกลงก็มอมก็มอมว่ามานุษย์ทั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิว่งกันพลานไปหมดถ้าบอยจำเดิมโดกยการกล่าวเรียกคาถาว่ายานีทัพูตานิเป็นต้นหยดน้ำเป็นราวกบว่า เทิดชื่อชดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี่นะเขาบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันมเทระกาบแลบ้วบรรดาอักมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมล็นดน้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยื่ยกว่าดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นกว่าดีก้นหนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบ้างประตูนี้ถ้าดีมีประตู ในบอกวันดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดเข้าไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมท้องพระโรงในถ้ำกลางเห็นมาครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าปิดดานอมิจิตด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธาฏนำเสด็จสมเด็จระบรมโลก,กนาาเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรี๊กซะก่อนหรือไม่พูดอะไรกันเวลาวหมดแล้วที่จะหมดเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จไปจอมใรมีผลมากอรรบันดาเพื่อนบิสุสมณีน,นังหลายเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขดวัสิทธิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พลนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสเศ์สมบูรู้รับฟังทุกท่านสวัสดี